ศธ.360 องศาวันนี้ครับเราได้รับเกียรติจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญของประเทศครับที่จะมาให้ความรู้ความเข้าใจ รวมถึงตอบคำถามที่หลายคนส่วนใหญ่เป็นกังวล เกี่ยวกับประโยชน์ ความจำเป็นและคำแนะนำสำหรับผู้ปกครองและนักเรียนนักศึกษาทุกสังกัดนะครับเพื่อเตรียมความพร้อม โดยเน้นย้ำให้การฉีดวัคซีนนั้นเป็นไปตามความประสงค์ของผู้ปกครองครับ
เหตุผลอย่างนี้นะครับว่าทำไมจะต้องฉีดให้เด็กนะมีคนบอกว่าเด็กหนึ่งเด็กเนี่ยติดไม่ได้มากสองติดแล้วอาการไม่รุนแรงเหมือนผู้ใหญ่ แต่จำเป็นต้องฉีดเพราะอะไรเพราะว่า เด็กสามารถที่จะรับเชื้อได้และที่สำคัญคือเด็กไปโรงเรียนเนี่ย ยังไงเราไม่มีทางจะให้มี social distancing ได้อันนี้ต้องยอมรับ
โรงเรียนเป็นสถานที่มีโอกาสติดเชื้อง่ายมาก เพราะนักเรียนอยู่ด้วยกันคนจำนวนเยอะๆ เวลาเรียนเราอาจจะใส่หน้ากากแต่เวลาทานข้าวไม่มีใครใส่หน้ากาก งั้นเวลาทานข้าวไม่มีโรงเรียนไหนที่สามารถจัด physical distancing มากๆเวลาทานข้าวงั้นโอกาสจะติดต่อที่สำคัญคือเด็กอาจจะเอาเชื้อกลับไปให้ที่บ้าน และนี่ที่บ้านล่ะมีคนที่อาจจะมีความเสี่ยง คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายซึ่งได้เชื้อเหล่านั้นอาจจะอันตรายอาจจะถึงแก่ชีวิตด้วยซ้ำ
ส่วนใหญ่ที่ทางเมืองนอกเนี่ยรับรองแล้วหรือทางอย.ไทยเนี่ยรับรอง แสดงว่าเราได้มีการ พิสูจน์แล้วนะครับด้วยข้อมูลต่างๆเนี่ยว่าผลข้างเคียงต่างๆเนี่ยนะฮะเป็นอยู่ในผลข้างเคียงชนิดที่รับได้เมื่อเทียบกับวัคซีนในเด็กในอดีต
ในคนที่อายุ 18 ปีลงมา คือการเกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ กับเยื่อบุกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ คำนี้ภาษาอังกฤษคือ carditis กับ pericarditis แต่ภาวะแทรกซ้อนแบบนี้ไม่ร้ายแรงไม่อันตราย ส่วนใหญ่ก็หายได้เอง เหมือนกับคนส่วนใหญ่ที่เวลาไปฉีดแล้วมีไข้ขึ้นสูง แล้วก็ส่วนใหญ่ 4-8 ชั่วโมงก็หายไป
ต้องระวังคือหลังฉีดเนี่ยเขาแนะนำว่าห้ามไปออกกำลังกาย เพราะเด็กเนี่ย มักจะเผลอไปวิ่งเล่นนู่นนี่นั่นเนี่ยเนื่องจากถ้าไปออกกำลังกายปุ๊บเนี่ยจะทำให้หัวใจมันต้องเต้นเร็วขึ้นมันต้องสูบฉีดเลือดมากขึ้น แต่ไปทำงานมากขึ้น นะครับสมมุติว่าถ้าเขาเกิดมีที่ข้างเคียงขึ้นมาเนี่ยเกิดมีกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบการให้หัวใจทำงานขึ้นเนี่ยมันจะกระตุ้นทำให้เกิดมีความรุนแรงได้นะครับ
และสิ่งที่จะทิ้งท้ายไว้ตรงนี้ก็คือว่าข้อมูลของวัคซีนเนี่ยประโยชน์เนี่ยของการฉีดวัคซีนยังมากกว่าโทษเสมอ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญโดยเฉพาะยิ่งแม้กระทั่งในเด็กอายุ 12 ถึง 18 ก็ตาม
นักวิชาการจะเอาข้อมูลที่ถูกต้องมาให้เราเสมอ แล้วถ้าสมมติเราเชื่อสิ่งเหล่านั้นแล้วเริ่มฉีดไป ผมเชื่อว่าภายในอีก มันคงประมาณครึ่งค่อนปีนับจากนี้นะประเทศไทยเราจะมีโควิด -19 ที่กลายเป็นโรคในท้องถิ่นไปไม่ใช่โรคที่แพร่ระบาดแบบเวลานี้ครับ
ก็ย้ำอีกทีนะครับประโยชน์ของการฉีดวัคซีนในเด็กเนี่ย มันมีประโยชน์มากจริงๆและมันไม่ใช่เพราะประโยชน์กับตัวเด็กเองกับครอบครัว กับครูนะครับกับชุมชนและกับประเทศโดยองค์รวมด้วยครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามสาระดีๆจากทางศธ.360 องศาได้นะครับ ทั้งทาง Facebook YouTube Channel CH3 Thailand News ครับ และทาง www.ch3plus.com ครับ